เด้อสบุญเด้อขอกราบขอโทษขออภัยเด้อบางสิ่งบางคำก็ได้ได้เว้าออกไปเรื่อยเพิ่นได้เว้าออกไปกับผู้ขาขอโทษขออภัยนำเด้อสบุญเด้อในฐานะผู้ขาเป็นน้องชายเพิ่นนะนะ
เลย
อาจจะมีคำเว้าคำจาที่ว่าบ่ม่วนเข้าไปในมือนั้นกับผู้ขาก็ขอโทษขออภัยแทนเอื้อยนำ
โดย โดย
เลย
แต่หวังว่าสบุญคงให้อภัยเนาะสบุญเนาะ
อ๋อบ่ได้ให้เขาบ่ได้เป็นหยัง
โดยโดย
โอ้
แม่น
ก็ผู้ขาก็ได้ฝาก คำขอโทษลงทั้งสองสบุญนั่นแหละ ขอความหนึ่งแล้วก็บ่ตาขอความหนึ่งแต่ว่ามันก็บ่คักในใจนะจะขอโทษด้วย
อื
ด้วย
ม
ปากต่อปากด้วยมือต่อมือนะ
อยากขอโทษไผ
ก็สบุญเข้ามาแล้วก็ก็เลยขอโทษเลย
แต่เจ้าว่าวันบ่คิดนี่คิดว่ายันเฮามาหานี่แม่นบ่
ก็คิดอยู่หั่นแหละสบุญเลย
เป็นเป็นอะไรจังว่าคิดยันว่าเฮาให้อัน
แม่น ยันว่าจากให้ในมื้อนั้นบ่
ถ้าแม่แล้วอ่ะ
แม่น
โอ้เฮาบ่ได้ให้มื้อ
อ
ผู้
ืม
นั้นน่ะ
ค้าจากว่าออกไปช่องอื่นก็ขอโทษผ่านช่องอื่นอยู่แต่ว่าผู้ค้าบ่อยากให้มันเป็นกระแสกว้างนะถ้าขอโทษตัว
เนาะ
ตัวสบุญเองแล้วก็เบาต้าเองนะ
เนอะ
บางคนที่คิดว่าเดี๋ยวว่า มื้อเช้านี้บ่เสียงเข้ามาว่ามันบ่อาจคือบ่ขอโทษหยังแน่เพิ่นว่าพระศิลามากอีกบ่แม่นจังซั่นเด้อผู้ค้าอยากย่อมือใส่คน อยากมือย่อมือใส่สบุญโดยตรงเลยแล้วก็เบาต้าโดยตรงเลยนะ
เนาะ
สิขอโทษแทนเอื้อยเพิ่นนะนะ ผู้ค้าบ่อยากเว้าไปสุบสี่สุบหานะ
อ่าโธ่ธรรมชาติมีอีกแล้วต้องมีเอวแน่เนาะ
เป็นตุ้ยเนาะ
เลย ตุ้ยตุ้ย <laughs> สาราห้องห้องว่าตุ้ยตุ้ยเนาะ เอาวะมาจะอบบวบไปพี่น้องไป อ่าตักกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ เบิดสู่สู่สุขคนกะยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย พอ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 ในมื้อนี้เนาะทางสบุญกะได้เข้ามาหาทางไอ้อาคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย ทาง เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าคือเห็นเข้ามาหาทาง ไอ้อาจเนาะโดยเอ้อะเพราะว่า บ่ได้มาสองสามมื้อนี่ ถึกประสบน้องพิงพักเดียนแล้วก็ไปหม่องหนึ่ง หม่องสองแล้วก็เว้นได้กลับเมื่อพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่นำเพิ่นเนาะโดย ได้เข้ามาหาทางเพิ่นมาดิ เฮ้ย แบบเคลียร์ว่าดับเบิลดินเนาะโอ้สิบดแล้วไอ้เนาะ
ยังบ่หลาย
ไว สบายดีเด้อว่าทองมีเด้
เนาะสบายด
อ โดยี สบายดีป้าลุงเนาะโอ้ยยิ้มแป้นๆอยู่ไอ้อะ เข่าลายเด้ ลมนี่อยู่กันพอแห้งเลยเนาะ ป่ะป่ะเอ้ย แต่ว่ามันแน่นเนาะ ไอ้หมูแน่นนี่ป้าโท เต็มหมดแล้ว อืม ก็ลมดีแท้ ยังมาลงจากรถยิ้มมันแป้นนะทางนี้ บอกอ่ะ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย
อ๋อแล้วฝนสิตกแล้วอารมณ์ดี
เห็นสบุญแล้วก็
ฮะ
สบุญแล้วก็ดีใจ
เอ้า แต่เก่าไม่ได้ดีใจว่าออกมา
ดีใจตลอดนั่นล่ะ
เออ
สบายดีเด้อบ่ต้องมีเด้อ
โอ้ยอยู่ผู้เดียวไว้
เอ้ยก็อยู่เพิ่นอยู่ตู้เพิ่นพักผ่อนอยู่เฮ็ดตู้
อืม สิบดเดี๋ยวเนาะอันนี้เช็ดยังอันนี้นะ
เห็นหมองดังไฟใหม่สบุญเลย
โอ้ เฮ็ดอยู่หม่องนี่บัดนี้
โดยเพราะว่าเที่ยวดินเขาไปถมอยู่หมองหัน
ผู้ ผู้เพิ่นเอาแนวเย็นๆมาฝากแล้วผู้ โดยสบายด
สบายดีเด้อน้องผัดไซเด้อ
ีเนาะ
โดยสบายดีเอาน้ำก้อนมาไว้ก่อนใจมัน
เอาแนวน้องเอาน้ำก้อนมาไว้อีก
เปื่อย
อืม
อยู่อัน นั้นก็มีเนาะ
เออยังบ่ทันมีเลยมื้อนี้เนาะ อ่า
ฮ่าโธ่ ถือว่ายังบ่หลายปานใดเนาะอ้ายเนาะ
ยังประมาณสองรถสบุญ
อืม
เอาไว้สมหมอง
โดย ไปโทรหม่องใด
ไว้ไว้เขาเนี่ย
ขอน
เขาในหมองครัวเก่า
หม่องเฮือนครัวเก่าเอาไว้ก่อนเนาะ
อืม
โดยโดย
ถ้าได้มาเฮือนครัวนี่เขาจะได้เอาเข้าไปพุ่นเด้
โดย
โดย
เนี่ยมันบ่พอก็เลยเอาไว้ก่อน
แม่นแม่น โอ้ย ยิ้มให้เพิ่นแน่นะ มาวันนักแต่ข่อยสิไปแต่ข่อยสิไปแล้วมารักทายหูข่อย
อืม
เอาข้าวกินน้ำดูบ่ไอ้
กินแล้วสุบุญ
อืม ดีเขากะขอโทษเด้อ เสียไรคักเป็นหยังวะนี่
เสียรายการหมดโลกตัว
เสือลายตามลุก ไม่ว่าเสือลายหมาเห่านะ
แล้วมาเฮามาเฮาได้เราบอกว่าไปทาง
เออ
บ่
ใดแล้ววะ
เออ
อันนี้เช็ดยังฉันนะไอ้นี่ไหมนะ
ไม่เพิ่นเหลือไม่เพิ่นเอามาเฮ็ดเฮือนแล้วมันเหลือ
อ๋อ
ไม่หมอบค้างนะเด้
เออ
เดี๋ยววันนี้อันไม่เป็นมัดได้เนาะมันเดือเช็ดตัวนี้
เลย
คุณดูหันว่าตรงนี้
เช็ดหยังก่อนนี่น่ะ
เช็ดไปได้ก็ไอ้มองนางพื้นนางไฟ
เฮ็ดหมองดังไฟ
โอ
บ่
นี่
้
ไฟเฮ็ดนี่เจ้าบ่
เอื้อยเพิ่นเฮ็ดผู้ขาวเฮ็ดบ่เป็นดอกสะบุญ
อืม
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดไว้หมองไว้ชูไผนี่เขา
บ่ได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนางฟืนนางไฟ มันก็ สิไว้ช่วงนั้นก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นโตกระเทิบออกมาได้เนาะ
นั่น
อืม
เลยมาเฮ็ดบางนี้ก่อน
น้อย ไปเฮ็ดนางดินนางหัว แบบไม่หนึ่งข้าวแก้ไข่ไปก่อนซ้ำ พอเตียงกลับมาแต่ ปากเซ่ไปพี่น้องกันเนาะทางบ่เตียงก็ได้ลงปากเซ่ก็ประมาณ สองสามมื้อป้าเอ้ยเพิ่นนะจะได้กลับมา นี่แหละ
เลย
ปะทางนี้ก็ทางสบุญก็ถึงช่วงเสาร์อาทิตย์ เอาพิงไปน้ำก็ไปหม่องหนึ่งสองหม่องก็ไม่ได้กลับเพราะว่าเพิ่น อยากลิ้นกินคิดย้อนเนาะ อืมฉีดเบิดแล้วนี่
นั่น
เหลือบัวลายแต่เราจงไว้ พี่แหละเอาบังรอบๆโอ้กระเบื้องย่างพี่ได้เนาะไอ้เนาะ
โดยง่ายมาพี่ได้สมมุติ
เป็นเลยบัดนี้มึงนี่เนาะ
นี่ก็เปียกอยู่หม่องเดียวคุณตกบ่
ฝนตกเด้สมมุติเมื่อกี้นี่
โอ
โอ้
ตอนเฮาเว้าอันนั่นมาจากเนาะ
โดย
เดี๋ยวมาทางนี้มืดเลยตอนน่ะ
นี่กระเบื้องแล้วก็มาไว้ นี่ เปิดที่เพิ่นนั่นนะ
อืม
อะไร มาเก็บหมองนี่หมองนั่นนะเกี่ยงกล้วยเนาะ อืม ไก่น้อยเราก็นอนเหยียดมีไก่คือบ่มีขนไอ้
แม่น
มันเป็น ไก่ตี้เนี่ยสมมุติว่า
โอ้
ไก่พันธุ์ไก่ตีเด้เนาะมันก็มันก็บ่ค่อยมีคนแล้วตอนน้อย
มันไก่ตี โอ้ย มีแต่หลอนใส่คักคืออย่างนี้คิดว่าไอ้อ่านมันมีอย่างเฮ็ดแต่ลกขนไก่ดินนะหลอนคักดี
ว่ากับบาปผู้ขาแล้วเนาะ
โอ้
<laughs>
ว้าดิ บ่มีอย่างเฮ็ดดิ เพราะนาชาวแม่เล็กน้อยนี่คิดว่าเล็กน้อยลกผู้ได้ที่จริงหันพันไก่ตีเนาะ
มันมันจะเป็นแบบนี้พันธุ์ไก่
โดย
เจอนี่
ตีมัน
โยกเจ้าซื้อบ่ได้โยกจักมือก็บ่ได้โยกเนาะ
สามมือสี่มือแล้วบ่
เออ
ไล่ไล่ปานนั้นผู้ว่าเจ้ากะ
เออก็นับอยู่แหละ
<laughs> นับ
นับอยู่
ลักนับนิ้วมือถ่ายอยู่นั่นแหละ
นับอยู่
นับอยู่
โอ้ย
โดย
ก็จังเห็นสะบุญมาก็จะว่า ยิ้มยิ้มใส่อันนี้ดีใจนะ
อืม
เออ
สะบุญ
โดย
เด้อสะบุญเด้อขอกราบขอโทษขออภัยเด้อบางสิ่งบางคำก็ได้ได้เว้าออกไปเรื่อยเพิ่นได้เว้าออกไปกับผู้ขาขอโทษขออภัยนำเด้อสะบุญเด้อในฐานะผู้ขาเป็นน้องชายเพิ่นนะนะ
เลย
อาจจะมีคำเว้าคำจาที่ว่าบ่ม่วนเข้าไปในมือนั้นกับผู้ขาก็ขอโทษขออภัยแทนเอื้อยนำ
โดย อืม โดย
เลย
แต่หวังว่าสะบุญคงให้อภัยเนาะสะบุญเนาะ
อ๋อบ่ได้ให้เขาบ่ได้เป็นหยัง
โดยโดย
โอ้
แม่น
โดย บ่นั่นกะคือว่าได้อารมณ์ของคนมันกะบ่ได้
เพิ่นก็
แม่น
บ่นอน
บ่สบายแน่บ่เพิ่น
มันเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแล้วก็เวลา
เพิ่นก็บ่สบายแน่
โดย
เราบ่นั่นแล้วก็อาจสิมีเว้าหลุดออกไปแน่
แม่น
โดย
แม่นถ้าจริงหันกะมื้อนั้นหันทางส
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เว้าใส่สะบุญดอก
บุญ แม่น
เพิ่นก็โต้ตอบทางเบาต้าพุ่นแหละแต่ว่ามันพาดพิงเข้าไปในกล้องสะบุญก็ขอโทษขออภัยนำสะบุญนั่นแหละเด้อ
เฮาก็ กะ กะบ่เป็นหยังเพราะว่าตามหลักอะถ้าว่าเมื่อยก็ไปพักผ่อน
แม่นแหละ
ก็บ่อยากให้ใช้อารมณ์หรือว่าเฮาหรือว่าคนอื่นก็บ่ดีคือกันเนาะ
บ่มีไผบังคับหรอกเนาะ แม่น
แต่ว่าไอ้บ่แม่นทีมงานเฮาหรือว่าทีมงานอื่นก็เพิ่นก็มาหาเฮา
ไผก็คือกันนะ
มาหาเฮาความมันน่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ มาเยี่ยมมาคอยซั่นแหละเนาะก็บ่ดี
โดย
แม่น
คือกัน แต่มื้อนั้นหั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าถ้าสบุญบ่ให้แล้วก่อนคือสิแม่เราคือสิบ่เว้าก่อนสบุญยังบ่ฮู้เรื่องหยังเลยอะ
เออ แม่น
รับปกตินี่สบุญสิให้คนก่อนเนาะ
แม่นให้มันก็มีเหตุผลก่อนเนาะสิให้ก็แม่น
ถ้าว่าบ่ มีเหตุผลจังให้แต่นี่เฮายังบ่ได้ฮู้เพราะว่ามื้อนั้นหั่นทางแม่เรากับบ่ต้าโยกแม่เราแล้วก็แม่เราก็อาจจะคิดว่าบ่ต้าบ่ได้โยกเนาะก็สิจริงจัง
แม่น
โดย
หน่อยๆนึง
เพิ่นก็บ่สบายแน่เลยก็ได้ก็ขอโทษขออภัยนำบ่ต้านำแน่สะบุญนำแน่ล่ะ
แม่น
โดยก็บ่เป็นหยังเฮา
ก็หวังว่านะ
บ่ได้เครียดไอ้คิดว่าเขาบ่เข้ามาคิดว่าเขาเครียดบ่
แม่น
บ่ก็บ่ได้หมายความว่าจังซั่น
อืม
แต่บุญก็เวียกหลายผู้ข้าก็เข้าใจอยู่
โดย บ่ถ้าว่าถึกมื้อเสาร์อาทิตย์น่ะคือฮู้นั่นแหละเฮาหันสิไปเวียก
ครับ คำไปก็สิได้ไปแบบแม่นใกล้ๆแล้วก็แบบนั้นแน่
ใกล้ๆมื้อวันเสาร์หันบ่ได้ออกทางใดมีแต่ถาม
แม่น
มอบเงินให้ทางบ่เตียงเนาะมื้อบ่เตียงได้สิขึ้น
แม่น
อันสิลงไปปักเซมื้อวันเสาร์ แต่เมื่อวานนี่ก็เอาเพิ่นลงไปหา ทางแม่น้องนิ้ง
แม่น
ก็ไปหม่องหนึงก็ค่ำแล้วพอเขาออกไปบ้านค่ำ เนาะ
ก็ผู้ข้าก็ได้ฝาก คำขอโทษลงทั้งสองสบุญนั่นแหละ ขอความหนึ่งแล้วก็บ่ตาขอความหนึ่งแต่ว่ามันก็บ่คักในใจนะจะขอโทษด้วย
อื
ด้วย
ม
ปากต่อปากด้วยมือต่อมือนะ
อืม อยากจะขอโทษไผ
ก็สบุญเข้ามาแล้วก็ก็เลยขอโทษเลยนะ
โดย
เลย
โอ้ว่าบ่เป็นหยังไงไว้เฮาบ่ได้
แม่น
อันว่าจิตอันว่าบ่ได้ติดใจเป็นหยังมื้อนั้นนะ
ฝากบอกแม่แล้วนะบ่ต้องคิดหยังหลายเพิ่นบ่ได้บ่ได้เครียดแค้นหยังหรอกมื้อนั้นน่ะ
แบบ อืม บ่ต้องคิดเครียดหยังเพราะว่าแต่ว่าไอ้
หันแล้วเพิ่นก็อยู่หันแหล้ว
อืม
แต่ว่าวันหน้าวันไหนก็อันบ่ถือว่า
เพิ่นก็รอท่าสบุญอยู่เอื้อยก็ได้
<laughs> ถามว่าเป็นตาย้านแท้ขอโทษค่ะ
อ๋อ เอาว่าอีหลีได้เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็ขอโทษหลายช่องแล้วเพิ่นก็เว้าหลายช่องแล้ว
เอ่อ
บ่เสียงเข้ามาก็ทั้งไห้ทั้งห้องเพิ่นเสียใจอยู่ได้เว้า ได้เว้าขอกล้องสบุญนะมันมีบางคำเขาไปเพิ่นก็เสียใจเพิ่นก็อยากขอโทษสบุญคือกันเอื้อยก็ได้
อืม ก็เว่าไปไล่ก็แล้วก็แล้วว่าเป็นหยังบอกเรารถเห็น
โดย
แม่น
ไหนเราสิเครียดความดันขึ้นอีกยากอีกแล้วเนาะ
แล้วเป็น เบาหวานอยู่บ่คือว่าได้ยินว่าเป็นเบาหวานบ่
คือว่ามี เอาเบิ่งเล่านี่ความดันอาจจะเป็นความดันเบาหวานนี่เป็นลูกเนาะ
ความดันบ่ล่ะนะ เออ
โดย
ผู้เป็นลูกผู้ที่มาหาเราพุ่นเป็นเบาหวานเบาหวานแห้ง
โน โน
เป็นเบาหวานแห้งที่ว่ามาหาเรา ในมื้อนั้นที่เราอารมณ์บ่ดีนี่ ย้อนสาเหตุที่ว่าลูกโทรมาบ่ ลูกโทรมาว่าแม่เอ้ยบ่
ผู้ค้าก็ ผู้ค้าก็ได้ยินเพิ่นเว้าว่าลูกหันเพิ่นจมใจว่า บ่กล้ามาหาแม่อีกแล้วว่าซั่น
อืม
เป็นหยังว่าซั่นแม่ก็เลยถามผู้เป็นแม่นี่ก็เลยถามผู้เอื้อยนี่ถาม
อืม
ว่ามาแล้วก็ เอฟ ซี หันคอมเมนต์ว่าแต่เขาตะกี้คือบ่มาว่าซั่น
อื
พ่อแม่มีเฮือนมีซานมีดินมีดอนแล้วก็อยากมาว่าซั่น
ม
อืม
ปกติเพิ่นก็มาหากันอยู่
แต่ว่าบ่ได้ม
แต่ว่าเฮาบ่มีบ่มีผู้เขามาหาคือแบบนี้
ีมาหาเด้เนาะ แม่น
แล้วก็เลยกระแสข่าวมันก็เลยบ่แพร่ออกนะสบุญ
เลยสิ
น้อย
โดย
อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ เข้าใจเอื้อยคือกัน
อืม
แม่นแม่น
ผู้ค้าในฐานะเป็นน้องก็บ่แม่นว่าเข้าข้างเอื้อยก็บ่แม่นจังซั่นเด้อันนี้เฮาเอาความจริงมาเว้ากันเนาะสบุญเนาะ
โดย
เนาะ
แล้วก็เพิ่นก็น้อยใจแน่หั่นนะ
อืม แต่ว่าเครียดแหละเนาะยันลูกบ่มาหาเนาะ
โดย โดย
กะ
เอ้าลูกกับแม่เห็นเนาะ
ก่อนดังหันกะมาแต่ว่าบ่ได้มีคนถ่ายคลิปแบบ
โดย
บ่ได้มีคนเข้ามาทายวันนี้
นี้ก็คือสิบ่มีคนฮู้เนาะ
แม่น
โดย
วันนี้ถือว่าซบว่าลูกมาเลยพ่อพ่อในยามที่ว่ามีมีที่มีเฮือนแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็อาจสิเตือนด้วยว่าเพิ่นเว้าให้ความคิดเห็นให้เฮาแหละเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
โดย
แม่น
ดอกเนาะ ทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงก็ก็เรื่องตัวนี้หันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็มีคนฮักคนแพงหรือคนชัง
แม่น
โดย
คือเฮานี่ว่าเฮาเฮ็ดดีตลอด ก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่าก็มีบางครั้ง
มี
เอฟซีที่บ่พอใจเฮาคำเว้าของเฮาก็มีอ้าย
ก็มีคือกัน
โดย
โดยคือเฮาไปซอยผู้คนนี่มีบางคำที่บางคำที่ว่าเออเฮาเห็นแล้วมันบ่เหมาะสมเฮาก็เว้านี่เฮาก็มีสิทธิ์เว้าแน่หั้นนะก็ เพิ่นก็ว่าเฮาเว้าบ่ถูกก็เนาะก็มีแบบนั้นนะ
แม่น
เนาะ ก็แม่นสิว่าเฮาเป็นสะพานบุญได้สิดีตลอดบ่แม่นคนเป็น สองสามแสนเนี่ยเนาะคนแสนปลายหลักสองแสนประมาณนี้คือสบุญกะคนติดตามได้สิให้ฮักบ่ทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้ ก็มีคนฮักคนชัง
แม่น
แต่ยังดีนะเฮาเฮ็ดผิดหรือว่าเฮ็ดถูกนี่มีคนบอกคนเตือนเนาะ
เพิ่นก็คอยเตือน
พ่อกับแม่เฮานี่ยังบ่ได้ชนได้ยังบ่ได้เตือนเฮาเลย
ทั้งเทื่อเบิดมื้อยังบ่ได้เว้ากันซ้ำ
แม่นบางที
ไปไปสิแหละ
สามมื้อ
แม่น
บางทีสองมื้อจังได้โทรหาแม่บางที
แม่น
ช่วงนี้แม่ออกไปนอนหน้านี่มีแต่ช่วงแรงโทรหาเพิ่นว่า
มีแต่ช่วงค่ำพุ่น
กินข้าวกับหยังเท่านั้น ถามมีแต่โทรถามแบบนี้แต่คนอื่นนี่เขาเอาคลิปลงปุ๊บนี่เขาฮู้รถ
เพิ่นสิคอยคอมเมนต์เตือนเฮาตลอด
แม่น เขาสิฮู้เลยว่าเขาเฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูกหรือว่าเจ้าเฮ็ดผิด
แม่น
หรือว่าเขาถูกเพิ่นสิบอกค่อยเตือนว่าผู้นี้ผู้นั้นบ่ดีนะวันนี้นั่น ก็ยอมรับทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
โดย
เอฟ ซี เพิ่นใส่ใจเฮา เนาะ
แม่น
นะฮะถ้าบ่มีเพิ่นเตือนก็คิดว่าเฮานี่ถูกตลอด
เฮาก็ว่าเฮาถูกตลอดเนาะ
เฮ็ด
แม่น
แม่นแหละ
โดย นี่ท่านบ่ได้มีหยังนะอ้ายเด้อเจ้าอย่าคิดเด้อเรื่องตัวนั้นเด้อ
โดยโดย โดย
โดย
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อสบุญเด้อ
อืม
แต่ แต่เจ้าว่าวันบ่คิดนี่คิดว่ายันเฮามาหานี่แม่นบ่
ก็คิดอยู่หั้นแหละสบุญเด้
อืม
อันนี้เว้าเรื่องจริงเว้าเปิดเผยด้วย
โอ้ยซ้ำ
เป็น
ใจเลย
แม่น
เป็นอะไรจังว่าคิดยันว่าเฮาให้อัน
ยันว่าจากให้ในมื้อนั้นบ่
ถ้าแม่แล้วอ่ะ
แม่น
โอ้เฮาบ่ได้ให้มื้อ
อ
ผู้ค้า
ืม
นั้นน่ะ
จะว่าออกไปช่องอื่นก็ขอโทษผ่านช่องอื่นอยู่แต่ว่าผู้ค้าบ่อยากให้มันเป็นกระแสกว้างนะถ้าขอโทษตัว
เนาะ
ตัวสบุญเองแล้วก็เบาต้าเองนะ
เนาะ
บางคนที่คิดว่าเดี๋ยวว่า มื้อเช้านี้เว้าเสียงเข้ามาว่าเว้าอาจคือบ่ขอโทษหยังแหน่เพิ่นว่าเพิ่นสิลามาอีกบ่แม่นจังซั่นเด้อผู้ค้าอยากย่อมือใส่คน
อืม
อยากย่อมือใส่สบุญโดยตรงเลยแล้วก็เบาต้าโดยตรงเลยนะ
เนาะ
สิขอโทษแทนเอื้อยเพิ่นนะนะ ผู้ค้าบ่อยากเว้าไปสุบสี่สุบห้านะ เป็นคนแบบนี้ผู้ค้าเป็นคนแบบนี้
เนาะเนาะ
อืมโดยโดย
โดย
ว้า
จะนำปฏิลามามาถึงผู้ค้าอยู่ว่าโอ้ยบัดสบุญเข้ามาแล้วเว้าอีกแนวหนึ่งบ่ขอโทษนั่นที่บักช่องอื่นเข้ามาคือบ่ขอโทษซั่นบ่แม่นจังซั่น
อ่ากะบ่เป็นหยังหรอกอ้ายเอ้ยเป็นเรื่องธรรมดาเฮาเป็นโลก
แม่นแม่น
โดย
กันดาโซเชียลเนาะ
โดย
ก็มีพิษมีถึกแหละกะ มันก็เรื่องธรรมดาแต่ว่า เฮาก็เบิ่งนั่นแหละว่าเฮาเฮ็ดถึกก็ก็ถึกเนาะเฮ็ดผิดก็เฮาก็ผิดตามเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
โดยใน
โดย
คิดว่าเฮาสิเฮ็ดดีตลอดก็บ่แม่น มื้อนี้เฮาก็เข้ามาค่ำๆแน่มื้อนี้แต่เวลาก็บีบอีกแล้วมื้อนี้
โดย
แม่น
อืม
<laughs> มาเพราะว่าทั้งบ้านเฮานี่ฝนลงมิดแล้วได้ว่า
โดย
ยันเขามาหาอ้ายยันสิบ่ได้ว่ะเนาะ ได้เข้ามาให้พี่น้องเลยเออซื้อชิ้นแห้งมาฝากให้อ่านอยู่ป่ะ
เออ
แม่ซื้อกูนี่ เราได้ปิ้ง ซื้อสิ้นแห้งสามมัดกับ ยายได้กินยี่บ่ขนมนี่ไอ้
ที่ว่าจะเป็นแขแมงก็บ่จังเนาะ
เป็นแม่มาจากไหน
ขอบคุณขอบใจเด้อส
โดย
เนอะ
บุญเด้อ กินบ่ได้ก็สิกินแหละสบุญมาฝากนี่
โดย อาแซ่บได้รสดิ
คือสิแซ่บ
เออ
โดยเนาะ
ขอปรุงไว้นี่เด้อสบุญเด้อ
นี่แหละ โดยโดยโดยปรุงไว้ก่อน
เจอมาแน่ก็
เนาะสิมาฝากเพราะว่าเข้าตลาดกับฝนอยู่ทางพุ่นหันเริ่มลงมิดอะไร
แม่น
แต่ว่ายังดีว่ามาหาอ้ายแล้วฝนยังบ่ตกเนาะ
ตกไปแล้วนี่เบิ่งนี่
ตกก่อนหน้านี้หน่อยหนึง
เออก่อนแม่น
ตกแต่บ่แห้งเนาะ
ก่อนดินลาย
บ่ดินลายนี่
โดย
เด้อ
อืม แต่มีหยังเฮ็ดต่อซะอ้ายตอนนี้ ดำเนินการคุม
ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละสบุญเอ้ย
โอ
จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ก็เพิ่นสิเว้าออกไปอีกบ่หรือก็ยังบ่จักนำเพิ่น
้
เนาะพุ่นละเนาะว่าเตียง
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นนั่นนี่
ว่าเตียงมาพุ่นละจังสินั่น
มีแต่ถ้าว่าเสียกระเทิบหันเฮ็ดหนึ่งเข่าพอแก้ไขเนี่ยหนึ่งจำนี่พ่อเนาะ
แม่น
พอเฮ็ดไปพุ่นเย็นว่ามันเกะกะอันหม่องตามทางอีก
โดย ก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่น
อืม
บางเทื่อเฮ็ดครัวใหม่ได้ครัวใหม่อยากดังอีกก็ว่าอย่ามันดำอีกว่าอยากดังอยู่นี่ก็แล้วแต่เพิ่นหั้นนะ
โดย ใหญ่อีกแล้วเนาะ
เออ
โดยแล้วแต่เพิ่น
เออ
โดย
แล้วแต่ผู้เฒ่าเพิ่นสบายใจหั้นนะ
แม่น
แม่น
นี่ก็คือว่าแหละ
โดย
เอาคือทางเฮากับเมื่อนั้นแจ้งบอกทางอ้ายมามีเงินสมทบเนาะทางพี่บดี
โดย
แม่น
ก็ได้มอบให้ทางบ่เตียงนะเด้อ
โดยขอมุขขอบใจเด้อสบุญเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อ
โดย
แม่น
บุญเด้อให้
เน
โด
กินเป็นสุขปรารถนา
าะ
ย
สิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทั้ง เดินทางก็ขอให้ไปฮอดปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อสบุญเด้อหน้าที่การงานก็ให้
โดย
เนาะ
เจริญเจริญ เป็นที่พึ่งของคนยากคนจนต่อๆไปเด้อสบุญเด้อส
สาธุเนาะ โดย
สา
าธุ
และต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่บดีเนาะ
ธุเนาะ เนาะ
ถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้โอกาสบ่มีโอกาสที่ว่าจะได้มอบเงินเกี่ยวกับเพิ่นกับซ่านเจ้าก็บ่ได้เป็น
แม่น
โดย
สะพานบุญให้
โดย
ก็มีส่วนร่วมหรือว่าเฮาก็ดีใจไปพี่น้องเลยต้องขอบคุญขอบคุณทั้งพี่บดีหลายๆเด้
แม่น
โดยส
อเนาะ
เนาะ
าธุ
โดย
สาธุ
ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่บุรีก็ได้ที่แบ่งปัจจุปัจจัยมาช่วยเหลือผู้ขาให้พ้นทุกข์พ้นยากก็ขอให้ท่านจงรับแต่สุขแต่ใจไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
โดย
สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป สาธุ
โดย
เนาะ
อ่าเนาะ ก็มีแต่มอบให้ทั้งหมดเตียงแล้วเพิ่นลงปากเซ
แม่น
ไปขึ้นบ้านน้องเดิมเนาะ
อีกจักมื้อพุ่นละเพิ่นสิกลับ
โดย
จากสองสามมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
ขึ้นมาเพิ่นเออ
โดย
เพราะว่าได้ขึ้นได้ลงไปได้ต้องเคลียร์งานทั้งพุ่น แล้วก็เพื่อกลับบ่ขึ้นมาอีกวัดคือที่ได้นี่เพื่อจะลงไปอีกเนาะมันไกล
แม่น
ไกลทีละขึ้นเหนือเดี๋ยวก็ลงใต้เดี๋ยวก็มากลางสิเจ้านี่กลางนี่
แม่น แม่น
<laughs> เนาะมาทั้งวันนาทั้งพุ่นวัดเหนือ
พุ่นบ่ใต้เ
โดย
ไปพุ่นกับใต้
หนือก็เหนือสุด
เหนือก็เหนือสุดใต้ก็
โดย
ใต้ก็ใต้สุด
ใต้สุด ไอ้อิหยังก็แดนนาวเหรอปากซองแดน
โดย
เออ
นาว
ผักซ่องแน่นนาว
อืม
เข้า
อดเอาเด้ออ้าย
มันยังเข้า
ก็ได้เบิ่ง
เด้อ
ข่าวเช้าเหนือบ่มันยังเพิ่นน่ะ
อยู่แล้วก็ได้เบิ่งคลิปสบุญมื้อเช้านี่เนาะบ่สิงเนาะ
เลย
ก็เพิ่นก็ โอ้หนักหนาสาหัสอยู่เด้อเอาใจซอยเด้อบ่สิงเด้อขอให้วิตวิทยากเด้อบ่สิง
แม่น โดย
เลย
เด้อ
โดยว่า
ขอให้ผลบุญจงนำไปสู่สู่ผลบุญของสบุญจงนำไปสู่อยู่เพิ่นให้เพิ่นสู่วิทุวิทยากเด้อสบุญเด้อ ขอแสดงความดีใจนำ
โดย
เลย
เพิ่น สาธุเด้อเด้อ
เออโทษเนาะ
เลย
ชีวิตของไอซิงกับฟังฟังแล้วพี่สองเนาะ
พอพอคร่าวๆก็เนาะน่าสงสารอยู่เลย
โดย แม่นถ้าว่า FC เข้าไปเบิ่งคลิปสองสบุญก็คือสิฮู้เรื่องราวของเราบัดนี้
แม่น แม่น
พอเราอาจสิบ่อยากเว้าหลายพาเว้าละ
คลิปสองกูขาบ่ทันได้เข้าเบิ่งคือเบิ่งแต่คลิป
โดย
แม่น
คลิปแรกนี่เขาถามเรื่องพ่อนี่เราก็บ่ตอบเรื่องแม่ก็บ่ตอบ
นะแบบเราอึ้งๆไปเลยนะแบบเราอึ้ง
เนาะเรื่องเรื่องผู้เลี้ยงเราก็บ่ตอบ
แม่น
เราแบบ แบบบ่อยากเว้าอีกแล้วนะ FC ก็ได้งงบัดนี้ว่าเอา
แม่น ก็
สบุญถามคือว่าพ่อก็บ่ฮู้แม่นแม่ก็บ่ฮู้ผู้เลี้ยงก็บ่ฮู้ได้ใหญ่มาได้จังไดหั้นนะเนาะ
คือคือบ่ตอบแม่น แม่น
ซับซ้อนบ่สบุญหรือว่ามันบ่อยากเปิด
กะบ่ได้ซับซ้อน
แต่ก็พ่อฮู้นำมันดาเบาว่าหยังก็
เบาแอนบ่
แต่บ่อยากเปิดเผยซื่อๆบ่
แบบเราบ่เว้าได้ไปแล้วเราสิอึ้งเราสิแบบว่า
โดยคิดค่อย
อ๋อแบบมันแค้นในใจเนาะมันแค้นในใจ
คิดค่อยแบบตามใจนะแต่บ่อยากเว้าหลายรอบสินะ
โดย
อาจสิประมาณนี้
ชีวิตของเรานี่ก็เป็นไตตนอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ยังดีอยู่ร่างกายเพิ่นแข็งแรงเนาะ
แม่น
แม่น
เออ พอมีเฮือนมีซานอยู่ก็ไปหาทำมาค้าขายไปหยังก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
ดี อืม
แม่น
ก็
ก็มีดีกว่าผู้ขายอยู่
นี่แหละ ดีไปคนละอย่างไอ้เอ้ย
โดย
เนาะเจ้านี่ยังมีเอื้อยเราเนี่ยบ่มีภัย
เพิ่นก็คือว่า บ่มีไผเลยตัวผู้เดียว
แม่น ตอนน้อยๆหันไปอยู่กับแม่อยู่ไทย บัดนี้แม่ก็มีครอบครัวอยู่ไทยแต่เรื่องครัวมาเราใหญ่มาแต่ก็อยากเห็นหน้าพ่อ
โดย
แม่น
ได้กลับมาลาว กลับมาอยู่ประเทศลาวบ้านหนองสะพังเนาะบ้านเกิดเราแต่กลับมาแล้วพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่แต่แม่หน้านี่บ่ให้เราอยู่เพราะว่าแม่หน้านี่มีลูกสาว
แม่น แม่น มีลูกสาวและย้านคิดทางบ่ดี
อืม
ทางบ่ดีแต่
สินะ
อืม
ให้เราบ่ให้เราอยู่ซะนะเนาะเราพอทั้งแม่
อืมว่าว่า
ทั้งพ่อทั้งพ่อทั้งแม่เลี้ยงอะไรบ่ให้เราอยู่ไล่เราออกจากบ้านแหละบัดนี้เราก็เลยเป็นคนเร่ร่อนอาศัยหมองนี่หมองนั่นอยู่คิดเบิ่งบ่ได้กินข้าวสองสามมื้อไปขุดจิรอมาบ่มีหม้อขั่วกินจิรอดิบแทนข้าว
ไล่ แม่น
โอ้
กินบักม่วง
แล้วก็กินมะม่วงแทนข้าว
บักม่วงเออแทนข้าวมื้อใดบ่มีข้าวกินกินม่วงแล้วอะ
เนาะ ก็น่าสงสารเราอยู่อ้ายเบิ่งแล้วก็เจ้านี่ก็ดีแบบนึงเสียแบบนึงเนาะดีแบบไรดีคือเจ้านี่ยังมีเอื้อย
แม่น แม่น
โดยเสียนี่คือเจ้าห่างกายก็แบบว่าเฮ็ดเวียกไร่แต่บ่เต็มที่
โดย
ก็มันยังบ่เต็มร้อยปานใดเนาะ
เนาะ โดย คือน่ะทางบ่อสิงนี่อายุเราก็ยังน้อยยี่สิบหกปี
เฮ็ด เวียกหันปึ้งปัง
เฮ็ด เฮ็ดเวียกหันปึงปังแต่ว่า
แม่น
ทางเอื้อยแล้วก็ว่าทางป้าพ่อแม่พี่น้อง FC แต่ว่ายั่วเราตัดผม
แม่น
แต่ว่าเราว่าบ่ตัด
ลองเบิ่งแล้วมื้อนี้นี่ใดก็บ่ได้
ยั่วเราอาบน้ำมื้อนี้
<laughs> บ่ได้ <laughs>
บ่ได้ <laughs> ซื้อสบู่ซื้อเครื่องไปให้
แม่น
อาบมือละเทื่อกับพ่อเหรอวะอาบไปยังหลายแท้แล้ว
กระกระโดดลงไปแล้วขึ้นมาโลดล้อ <laughs> โอ
ตอบบ่ได้เลย <laughs> ตอบบ่ได้เลย้บาดนี้ว่าเราตอบนั่นเนาะ
ยว่านี่ เออ
อืม ฮะชีวิตของไอ้สิงก็ประมาณนี้ไว้พี่น้องเอ้ย
โดยเอาใจซอยเด้อบ่สิงเด้อสู้ๆต่อไป
แม่น
โดย
เลย
เด้อ
เนาะ ก็มีแต่อ้ายแหละรอก่อนเด้ออ้ายเด้อบ่แม่นว่าปาถิ่มเด้อ
โดย
กับคือเก่าเนาะเข้ามาเยี่ยมมา
โดย
แม่น
ยามมันมีหยังคืบหน้ากะ เพราะว่าแต่ละมื้อถ้าเฮาสิเข้ามากะดูยังบ่มีหยังคืบหน้าให้พี่น้องเอ้ย
แม่นต้องพุ่นแหละเนาะ
เดี๋ยวมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นดำเนินการคือทางบ่เตียงเพิ่นมาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เฮาก็ได้
ต้องรอบ่เตียงพุ่นแหละ
แม่นได้มาอัปเดตให้ป้าลุงเบิ่ง
มันกลับขึ้นมาก็อืม
ฮอดขั้นใดขั้นใดเนาะ
โดย
จะเพิ่นเอาสร้างเก่าบ่หรือว่าสร้างผู้ใหม่มาเฮ็ดเนาะกะเราถ้าเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ
แม่น
ทางสร้างคำสร้างบุญแต่คำสองคำเนาะกะ เฮ็ดเฮือนทำแม่ตอนนี้กำลังทาสีบ่หรือว่าจังใดแหละทั้งสบุญกะ ยังไม่ลงไปเพราะว่าทางมันยาก
แม่
รถจักรขี่ไปก็ยังเข้าบ่ได้
ฝนตก ช่วงนี้ฝนตก
ฝนตก ทางเข้าลำบาก อืม
สบายใจแล้วสบุญได้ได้พบปะสบุญได้ขอโทษด้วยมือผู้ขายเองแล้วสบายใจแล้วบัดนี้
<laughs>
สบายใจแล้ว
โอ
สบายใจแล้ว
้
โดย
แต่ขอโทษเรื่องนี้
เพราะโดยขอโทษเรื่องเอื้อยเพิ่นเว้านั่นแหละมัน
อื ม
คำเว้าคำจาบ่ค่อยงามปานใดหั้นนะบ่บ่ม่วนหูปานใดก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ด่าบ่ได้ป้อยดอกแต่ว่า
เลยเลย แต่
อืม
มันเป็นคำแบบว่า
คำที่ว่าบ่ม่วนเนาะ
โดยเว้าบ่ม่วนก็อยากขอโทษด้วยมือตัวเองหั้นนะ แล้วก็สมปรารถนาแล้วบัดนี้ก็สาธุ
อืม
น้อย
โอ้ยเนาะคือว่าลงมายิ้มแปลกๆเหรอ
เออเงียบลงมาแต่บ่ดิ
คือแบบว่า มาแล้วค่ะนะอ๋อบางทีไหนอ่ะคือแปลกๆเนาะวันนี้วะ
เออ เออ
เงียบจ้องอยู่แต่บอกเราบ่ต้องคิดเรื่องเฮานะ
แม่น
นะ
บ่คิดหยังหลาย
ว่าได้ นะ
โอ้โห
เพิ่นเราพักผ่อนบ่ก็บ่เป็นหยัง
แล้วนอนนะอย่าหรอกอย่าแล้วหรอกบ่
อ่า
อืม
บอกเราเท่านั้นแหละมีแต่บอกเรา เดี๋ยวมื้อหน้าก็มา
นั่นน่ะยังสิเข้ามามาสิมามื้อนี้แต่มื้อเดียว
เยี่ยมใหม่ แม่น
สิเข้ามาหลายมื้ออยู่
มื้อนี้ให้ผู้ค้าขอโทษก่อนเนาะ
โดย
เออ
มื้ออื่นมื้อฮื้อจังค่อยว่ากันใหม่
เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็มีนั่นแหละเฮ้ย
ก็ตามภาษาของผู้เฒ่าเนาะหรือว่ากลางใบอะไรให้พี่น้องเลย
แม่น
ก็อดไป เฮ็ดเวียกเมื่อยก็บอกเราอย่าหักโหมเจ้าของหลาย เนาะ
แม่น
หักโหมเจ้าของหลายมันก็บ่ดีให้พี่น้องเอ้ย ไปซั่นว่าต้องมีเวลาเฮาได้แล้วบ่เนาะ
ไล่บีบเข้ามาขนาดได้เดี๋ยวนี้เนาะ
บีบเข้ามาบีบจ้อเข้ามาได้ดิ เพราะว่ามาช่วงแบบสิมารับลูกสาวพอดีเพราะไอ้อ่านนี่สิอยู่ใกล้แน่ให้พี่น้องเอ้ยแต่อยู่ไกลๆก็เฮาก็สิไปก่อนหม่องไกล
<laughs> เออ แม่น ไปทางไกลก่อน
แม่น บ่แม่นว่าจะบอกบ่แม่นว่าเจ้าไปทางผ่านเด้อ
<laughs>
<laughs> ยันว่าก่อนเด้อ
เออ
บ่แม่นทางผ่านเนาะยังอยู่
โดย
แม่นก็เพราะว่า
ในใจเสมอคือเก่า
โดย
มันใกล้แน่เนาะไปทางไกลก่อน
แม่น อืม ฝนก็สิมาอีกแล้วเนาะถ้าฝนมานี่ก็ยากได้นี่
แม่น
ไปสันจะได้กลับป่าได้ออ้ายเด้อ
เออ
โดยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อสบุญ
โดยโดยโดย
เลย
เด้อที่แวะเวียนมาหาบ่ถิ่มบ่ปาเด้อสบุญเด้อ
โดย
ขอบใจหลายเด้อบ่ตรงนี้เด้
เลย
อ
ขอบใจเรื่อยแท้เนาะ
เดินทางปลอดภัย
เนาะ
แต่น้ำตาไหายซึ่งออกไอ้สิดอกนี่
คำขอบใจนี่มันฟังแล้วมันปลื้มเนาะสบุญเนาะ
โอ
โอ้
ฟั
้
ย
งฟังกี่รอบกี่รอบก็ชื่นใจแหละ
อืม คำขอบใจนี่ขอบใจภาษาลาวเฮานี่ขอบใจด้วยว่าสุดๆแล้วให้พี่
เลย
คือว่าชุดแหละเนาะเพิ่นก็คือขอบคุณ
น้องเอ้ย ถ้าภาษาไทยเพิ่นก็ว่าขอบ ขอขอบคุญขอบคุณในไลน์เนาะ
แม่น
หน่อย แบบ ถ้าอัน คำว่าโรยนี่ก็แบบเดียวกับจ้าเนาะ
แม่นก็คือว่า
คำว่าโดยนี่คือคำอ่อนอ่อนน้อมอ่อนน้อมอ่อนน้อม
เพราะคำว่าอ่อนน้อมที่สุด
แม่น
ถ่อมตน
แม่น
ออมนอนออมตนแบบม่วนที่สุดในหมู่บ้านครับในหมู่บ้านเฮาในประเพณี
โดย
แม่น
ลาวของเฮาแหละนี่ครับว่าบางคนเพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือมักแต่โรยโดยเนาะ
โดยเป็นผู้หญิงใส่กัน
โดยก็คือจ้านั่นแหละแม่นเนาะ
คันผู้ชายเขาก็ว่าเจ้าเจ้า
แม่น
เจ้าเจ้านี่คือครับครับ แม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้โดยโดยนี่คือค่าค่าเนาะ
โดย
ประมาณนี้แหละประ
จ้าจ้า ประมาณนี้เนาะ
จ้าจานี่แหละ
อืม ไปบ่ลายเลยเป็นลูกสาวเฮาสิให้ พอมาระเบิดเฮาแน่บาทนี่
<laughs> จังได๋ถ้าหึงบ่ได้ได้นั่นก็ติ
โดยโดยป้ามือป้าได้เด้อ
เลยป้าจ้าป้าบัดนี้ป้าเอิบ
โดยโดยโดยป้าป้าป้า
บ่ได้มือส่งเด้อสบุญเด้อเพราะว่ามีกิโลขามา
<laughs>
ฮะ
ส่งมันสิช้าเวลานะ
เอามาส่งหน่อยกว่าหน่อยหนึงนี่มายืนอยู่นี่ก็ได้นี่มาเป็นกำลังใจ
ครับส่งก็ส่งซะแล้ว
เอ้า
อ่าอ่ะน้องเขาหยอกทางไอ้อาจเพื่อนค่ะพี่น้องเลย
เออ เลย
ส่งก็ส่งซะแล้วสินั่งคอยรถอยู่นี่
เอาอยู่นี่ละนั่งอยู่นั่นละ
ไปสั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยทั้งสบุนกะจะได้ขอลา จีและน้องไปก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจตลอดมาและกับตลอดไป เกี่ยวกับเคสของไอ้อาจกับเวตรอค่ะทั้งบ่เตียงเพิ่นกลับมาแต่ปากเซ่เนาะ บัสิมีอหยังเพิ่มเติมให้พี่น้องเลยเรื่องเงินครัวแล้วก็ห้องน้ำเนาะโดยป้าคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้
เออ เลย
อ